นั่น
โอ้ย
ไปเลย
ครับสวัสดีครับพ่อพี่น้อง พี่น้องเชียงคานเนาะ ทั่วโลก ทั่วประเทศไทยเนาะพอดีอันนี้พี่น้องเขา กำลังสิออกไปใส่ตรงครับ ครับ กำลังสิออกไปใส่ตรงนี่ ตรงปลา
โอ้ย ตายไป
มาหอดแล้วครับพี่น้องกำลัง เฮ็ด สถานที่เพื่อสิเตรียมใส่ครับ เตรียมสถานที่ใส่ครับ ปลาอยู่หน้าทอเต็มเลยครับ พ่อลุงเพิ่นกำลังเยี่ยมสถานที่ที่ใส่ครับ เอาตัวมันแตกออกก็สิพอดีแล้วนะ เดี๋ยวรอเบิ่งวิธีการใส่ของเพิ่นเนาะครับ เบิ่งปลาอยู่หน้าทอครับ ปลาลงหลายจนแล้วก็ปลาคอปลา ทุกชนิดเลยครับ
บางหนึ่งมันมีอยู่ปลาคอนี่
ปลาซิวอ่าวเต็มเลย
มันขึ้นเป็นมาเบิ่งอู้ว่าปลาคอ นี่
ปลาหลายคักเลยพี่น้อง
ปลาซิวปลาขาวหน่อยดิ
สองมื้อสามมื้อติดต่อกันนี่น้ำเต็มอีกละ เขากำลังถอก กำลังม่านครับ
เอาถอกก็มี ทาง
ฝนมาซาโพดปีนี้
ทางไปบ้านนั้นมัน
แต่ก็เขางามอยู่แถวนี้ งามเป็นหมองๆ ปลาเต็มเลยพี่น้องเอ้ยเห็นปลาวะครับ อยู่ปากทอครับ เต็มเลย
โอ้ยใส่ไปกิน เอาไปใส่ตอนเร็ว เอาไปกินแล้ว
กำลังเฮ็ดพิธีอยู่ครับ นี่ ลอบใหญ่ครับ ลอบใหญ่ ครับ ไปอยากเห็นลอบใหญ่ก็มาเบิ่งเด้อครับเด้อ ลอบใหญ่ ครับ วิธีการเฮ็ดเนาะ เบิ่งไว้ ผู้ใดอยากเฮ็ดจะได้ไปเฮ็ดเนาะ ครับ ลอบใหญ่ ลอบใหญ่ เอา กงล้อมอไซค์เฮ็ดเลยครับ ง่ายๆ ใส่ผักเขียวถักเอา <laughs> เบิ่งเอาเด้อ ผู้ใดถนัดทางหากินเนาะ
วัดมาไกล
วิธีการใส่เนาะ เอาหญ้าฮองทั้งหน้ามัน เพื่อบ่ให้ปลาหลอด
คิว
เป็นวิถีชีวิตของคนอีสานเฮา หาอยู่หากินครับพี่น้อง
คุณพี่คงจะถ่ายตอนอากาศแห้ง จ้า
ปลาก็ลงเป็นระยะระยะเลย พอได้เห็นอย่างน้อยก็มาสื่อนะครับเด้อ อยู่ข้ออีสานเขียว
นั่น
มันถึกไอ้นั่นเนี่ยวันนั้นถึกหินถึกนั่นสิ
น้ำมาแห้งมาอยู่เด้อเนี่ย
ว่านะจะคอยอะไรไหม จะคอยเฮ็ดเอาจังวะ
ไม่ของปักเลยไม่จะหิน
หินมาตกอะไรแซงบ่เว้ย
มันสองว่างมันพอเสียบได้ก็ใครเนี่ย
ครับ ตอนนี้เราก็ใส่แล้วเนาะกำลัง
เดี๋ยวพอท่านเตรียม
ใช้วิธีการ
เอานี่มา ทางนั้นมีแต่หญ้าบ่ปล่อยไปหมด โอ้กัน
เห็ดกันกัดเลยพร้อม ก็มีอยู่
ถือก้อนหินบ่
บ่ต้องมันแตกนั่นแหละมันอันนี้ลงไป แล้ว
นี่ตักหน่อยได้
รถไปไอ้รถไม่โคก็เคลียร์นั่นก็เลย
หัวโมเมนต์เอาเด้อ
เลิกบ่
เลิกตี
นั่น
ไม่แต่หินบ่ ตอนนี้หินก้อนใหญ่ๆจริงๆเขาจะเคลียร์ลงไปช่วงเขามาเปิดปูนตอนนั้นนะ
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวเสียบใหม่บ่ได้บ่อยู่เลย
คือก้อนหินคือเก่ามองเก่า ต้องเสียบมองไม่อีก
จอกไว้เป็น
มาทางโน้นนั่นละ
นี่จริงไหม
อืม
ขนมห่อ5 บาทแล้ว
ตอนนี้กำลังยามอยู่ครับพี่น้อง สิหมานบ่เนาะ
ก็ได้หมกบ่หรอก
โอ้ พอได้อยู่ พอได้อยู่
เข็งลงระบาด โอ้ มันลงป่ามันลง
แก่ดากมันออกครับ <coughs> ดากตรง
บ่ถืก บ่ถืก ถืกน้อยๆ มันบ่ลง นั่น
โอ้ย ปลาขาว แต่น้อยเดียวครับ เพิ่งเคยมายามรอบแรก มีแต่ปลาขาวครับพี่น้อง โอ้ ปลาขาวหน่อย